เรื่องราวของการคลี่คลายนะคะเหตุซุ่มยิงตำรวจยะลาค่ะซึ่งเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะคะมีการตั้งไว้2ประเด็นค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นป่วนเมืองหรือว่าเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ของช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ จากเหตุการณ์คนร้ายนะคะซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ็บ1รายขณะนำกำลังเข้าตรวจสอบกลุ่มวัยรุ่นนะคะบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ถนนสาย 418 ยะลาปัตตานีฝั่งขาเข้าเมืองยะลาค่ะคือจ่าสิบตำรวจอัศรีโตเดฟนะคะอายุ 35 ปีหัวหน้าชุดเคลื่อนที่เร็วจุดตรวจท่าสาบนะคะเมื่อเวลา 21:15 น.ของวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาโดยพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุดังกล่าวค่ะมีการเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตนเองพร้อมทั้งรุดเข้าเยี่ยมอาการบาดเจ็บของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจที่โรงพยาบาลยะลาล่าสุดค่ะพบว่าอาการปลอดภัยและก็รอแพทย์ทำการผ่าหัวกระสุนออกค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะที่ผ่านมาเหตุวัยรุ่นป่วนก่อกวนในพื้นที่จังหวัดยะลาทางเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดชุดเจ้าหน้าที่เคลื่อนที่เร็วเข้าตรวจสอบทุกพื้นที่ป้องกันเหตุอย่างเข้มข้นโดยเหตุที่เกิดขึ้นนั้นมีการถูกยิงมาจากด้านข้างของถนนสาย 418 โดยที่เกิดเหตุค่อนข้างที่จะมืดทางเจ้าหน้าที่รอการเข้าตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นที่คึกคะนองอาจจะไม่พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความเข้มงวดในการคุมเข้มหรือเป็นเรื่องของการก่อเหตุสร้างความไม่สงบในพื้นที่ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยละเอียดแล้วก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดๆทิ้งนะคะ
ค่ะ